สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพามาชมดอกเบญจมาศค่ะเพื่อนๆ เบญจมาศต้นนี้ก็เป็นเบญจนะเบญจมาศสีขาวแล้วก็มีสีเกสรสีเขียวอ่อนๆ ซึ่งสวยงามมากๆเลย เบญจมาศก็จะเป็นต้นไม้ล้มลุกที่สามารถขยายพันธุ์ได้ง่ายๆ ถ้าสมมุติว่าเราปลูกลงไว้ในสวนหรือว่าในกระในในกระถางอะไรก็แล้วแต่ เขาจะไม่ตาย พอพอต้นพอต้นเก่าแก่หรือหมดอายุไปเขาก็จะมีต้นใหม่งอกออกมาอีก ก็จะเป็นแบบนี้ตลอด และก็สามารถทนต่อความหนาวได้ด้วย อันนี้ก็จะเป็นสีใหม่ที่ที่เราเพิ่งซื้อมา เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปดูต้นเก่าแล้วก็หน่อใหม่ที่เขาเขากำลังจะโผล่ยอดออกมานะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ต้นต้นไม้เอ่อพวกนี้ก็จะเป็นต้น เบญจมาศค่ะ คือตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่เขากำลัง มีหน่อใหม่เกิดขึ้นมาแทนต้นเก่าที่เอ่อแห้งแล้วก็ไม่สวย เขาจะเป็นพืชล้มลุกที่ ถ้ามีอยู่ในสวนหรือปลูกไว้ในกระถางแบบนี้แล้วเขาก็จะจะไม่ตายก็คือพอหน้าหนาวเขาออกดอกเสร็จ ประมาณเดือนมกราเลยเขาก็จะเริ่มแห้งดอกเขาก็จะเริ่มแห้ง และพอประมาณ ฤดูใบไม้ผลิก็คือช่วงนี้ เขาก็จะเริ่มแทะเขาก็จะมีหน่อใหม่เกิดขึ้นมาทดแทน ต้นเก่า การขยายพันธุ์ก็ง่ายมากๆเราสามารถนำไปปักชำอย่างต้นนี้พวกนี้ถ้าเกิดยังไม่แห้งนะ ก็สามารถนำไปปักชำได้เลย แต่ถ้าแห้งแล้วเราก็ตัดทิ้ง เขาก็จะมีหน่อใหม่ออกมา เยอะแยะไปหมดเลยนี่ค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเพื่อนๆมา ตัดแต่งกิ่งค่ะกิ่งเก่าออกไปเพื่อให้ต้นใหม่ได้เจริญเติบโตได้อย่างสวยงาม ซึ่งเราจะต้องทำแบบนี้ทุกปีปีละครั้งก็คือเป็นจะทำช่วงประมาณ เดือนมีนาคมนี้แหละ เราก็จะตัด ซึ่งกิ่งพวกนี้ถ้ามันยังไม่เหี่ยวยังมียังเขียวแบบนี้ เราสามารถไปปักชำได้อีกนะคะ เราก็ตัดตรงเกือบถึงโคนเลย เพื่อให้ต้นใหม่ ได้เจริญเติบโตออกมาได้อย่างสวยงาม ต้นเบญจมาศก็จะเป็นต้นไม้ที่ขยายพันธุ์ง่าย เลี้ยงง่ายโตไว แต่ปัญหาของเขาก็จะมี พวกมดแมลงที่มาเกาะ ตรงเอ่อยอด วิธีการเอ่อดูแลก็เราก็จะฉีด เราก็จะมีน้ำยาฉีดที่เป็นน้ำยาที่เราทำเอง ก็คือ ก็จะมีส่วนผสมของเบกกิ้งโซดา น้ำยาที่เราทำเองก็จะมีส่วนผสมเบกกิ้งโซดา น้ำยาล้างจาน แล้วก็น้ำมันต่างๆ น้ำมันจะเป็นน้ำมัน olive oil หรือน้ำมันพืชก็ใช้ได้ แค่นี้ก็สามารถกำจัดพวกมดแมลงที่มาเกาะตรงยอดของมันได้แล้ว แต่ว่าเราจะต้องทำทุกอาทิตย์ อาทิตย์ละครั้ง เพราะว่ามันเป็นแบบวิธีธรรมชาติ มันไม่สามารถที่จะแบบกำจัดแล้วก็หายไปเลย ต้นเบญจมาศก็เป็นต้นไม้ ฟอกอากาศเหมือนกันนะคะ สามารถดูดซับสารเคมีประเภทพวก เบนซิน พวกอะไรพวกนี้ก็สามารถช่วย ดูดซับสารเคมีในอากาศได้ดีอีกด้วย ก็เป็นพืชอีกหนึ่งชนิดที่ จะมีจะเป็นพืชจำพวกฟอกอากาศค่ะ ก็จะพรวนดินเอาหญ้าออก ต้นนี้ต้นนี้สังเกตได้เขาจะเริ่มมีมดมารบกวนละ นี่เริ่มมีมดมารบกวนแล้ว เดี๋ยวเราจะใช้น้ำยาที่เราผสมไว้แล้วมาฉีดค่ะ นี่ค่ะ เราก็ทำการตัดแต่งกิ่ง เอ่อ ออกให้เขาเรียบร้อยแล้ว นี่ก็คือต้น เอ่อ เบญจมาศทั้งหมดที่เราปลูกไว้ และตอนนี้เราก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่งให้เขาเรียบร้อยหมดทุกต้นหมดทุกกระถางแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็มีมาฝากเพื่อนๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวพอต้นเบญจมาศของเราโตกว่านี้ เราจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ